หินเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์มานานกว่าล้านปีแล้ว จริงหรือไม่ เป็นเวลากว่าล้านปีที่หินเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์มนุษย์ มันทำหน้าที่เป็นเครื่องมือ แหล่งไฟ วัสดุก่อสร้าง และแม้แต่สัญลักษณ์ในวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของเรา มาดูกันครับว่าทำไมหินถึงอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษยชาติ 1. การทำเครื่องมือ มนุษย์ยุคแรกใช้หินสร้างเครื่องมือที่จำเป็นต่อการอยู่รอด ทั้งทำขวานมือ มีดหิน และเครื่องมือหินอื่นๆ เป็นหลักฐานแรกของความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ ทำให้สามารถล่าสัตว์ แปรรูปอาหาร และสร้างสิ่งก่อสร้างได้ 2. การสร้างไฟ หินเช่น เหล็กไฟมีบทบาทสำคัญในการสร้างและควบคุมไฟ ความก้าวหน้านี้ทำให้สามารถทำอาหารให้ความอบอุ่น การป้องกันและการพัฒนาสังคมเป็นก้าวสำคัญในการวิวัฒนาการของมนุษย์ 3. การก่อสร้างจากที่พักพิงธรรมดาไปจนถึงโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่เช่นพีระมิดและสโตนเฮนจ์ หินถูกใช้ในการก่อสร้างมาหลายพันปี ความทนทานและความมั่นคงทำให้มันเป็นวัสดุก่อสร้างที่ได้รับความนิยม 4. การเกษตร หินเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างเครื่องมือการเกษตรเช่นไถและหินบด เครื่องมือเหล่านี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาเกษตรกรรม ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งชุมชนและอารยธรรมที่มั่นคง 5. ศิลปะและสัญลักษณ์ หินถูกใช้ในศิลปะและสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมต่างๆ ตั้งแต่การแกะสลักและรูปปั้นไปจนถึงอนุสาวรีย์และวัตถุพิธี หินมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณตลอดประวัติศาสตร์ 6. การนำทาง หินถูกใช้ในการสร้างก้อนกองหินและเครื่องมือสำหรับการนำทางและเขตแดนเครื่องหมาย ซึ่งเหล่านี้ช่วยให้มนุษย์ยุคแรกสำรวจและทำแผนที่สภาพแวดล้อมของพวกเขา ช่วยในการสำรวจและตั้งถิ่นฐานได้ 7. มูลค่าเศรษฐกิจ หินบางชนิด เช่น ออบซิเดียน หยก และอัญมณี มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ และถูกแลกเปลี่ยนในระยะทางไกล การแลกเปลี่ยนนี้ทำให้เกิดการค้าขาย เกิดเครือข่ายการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งส่งเสริมการพัฒนาสังคมมนุษย์ รวมถึงทองคำด้วย โดยสรุปแล้ว หินเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการพัฒนาและการอยู่รอดของมนุษย์ โดยมีบทบาทหลายอย่างในการทำเครื่องมือ การก่อสร้าง การเกษตร ศิลปะ และอื่นๆอีกมากมาย ความสำคัญของมันตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ เน้นย้ำถึงสถานะของมันในฐานะที่เพื่อนที่ดีที่สุด อันหนึ่งของมนุษย์มานานกว่าล้านปี หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากรบกวนกดหัวใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย